สวัสดีครับ จากช่องน้องใหม่นะครับ ช่องได้ทุกเรื่องครับ ครับวันนี้เช้าๆนะฮะพอดีเปิดแอร์อยู่ในห้องไอ้เจ้าเหมียว ที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ เข้ามานอนเล่นในห้องนะฮะก็เป็นอิริยาบถของแมว ที่น่ารักดีนะครับ อันนี้เป็นแมวพันธุ์สกอตติชนะฮะขนยาวนะครับ ขนอาจจะยุ่งเหยิงหน่อย <laughs> เพิ่งตื่น ทั้งคนทั้งแมวนะครับ ก็จะเป็น ที่นอนพังหมดแล้ว <laughs> ครับ พันธุ์นี้ก็จะอินดี้นิดนึงนะครับสกอตติชนะก็เป็นแมวที่น่ารักครับ แปลกครับแมวพันธุ์นี้ชอบแอร์เย็นๆนะครับชอบเข้าไปนอนในห้องน้ำนะฮะ ก็เป็นทาสแมวนะฮะ เป็นทาสแมวนะครับ ก็ไว้แก้เหงา <laughs> แก้เบื่อได้นะฮะเล่นกับแมวนะครับ เป็นทางเลือกนะฮะเป็นแมวที่น่ารักตัวหนึ่งนะฮะอินดี้นะครับสกอตติชโฟลด์ขนยาวนะครับ อินดี้ตามสไตล์ของเขานะครับ เล่นไปเรื่อย ครับ นะฮะก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ ช่องได้ทุกเรื่องนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆสวัสดีครับ